ข้างในเลยอาจารย์ด้วยแบบร้อน
<laughs> นิมนต์
โอ้
บ้านสองคนอาจารย์
โอ้งามเนาะ
บ้านสองคนหลังน้อย
บ้านน้อยบ่ บ้านหลังน้อยเนาะ
อยู่กันสองคนในพระอาจารย์
บ่
จ้า
ป้า
เดี๋ยวพระอาจารย์ต้องไปเจิมโนรีสอร์ทต่างจังหวัดด้วยใหญ่
ป้า
จุดจุดทีเดียวเลยแล้วค่อยนับแบ่งกัน
ถือให้ไหม
อันนี้อัดแล้วนะกินถือได้เลย
ถืออย่างเดียวใช่ไหม ไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมโอเค ต้องสั่งนะไม่รู้นะ
หมาเสียเดียดพระอาจารย์
เทียนฮะเทียน เทียนสองเล่ม
แล้วกินแค่สอนเลย
เทียนสอง
เจ๊อุ้ยเทียนสองเทียน
เทียนอยู่ไหนแม่ พูดตรงไหน
โตค่ะ
เจอไหมจ๊ะ
เห็นไหมหมา
โอ้ยต้องหาก่อน
อยู่ยังไงให้หมาหายวะ
ฮะ
หมาน้อยหายอาจารย์
หายอยู่ไส
ตัวละเป็นหมื่นโด
มาหาย
เออเดี๋ยวนี่
มาผู้ใด
หมาลูก ตัวแค่นี้ตัวเท่าแขนเนี่ยหมาน้อย
โอ้ย มันปลาเอาไปกินแล้วบอมันเป็น ไอ้ต้มซุปให้พระฉันบอ มันต้มซุปให้พระฉันแล้วบอ
เทียนเทียนหมด
ฮะ
ยาย ยัง
นี่
ยืมเทียนหน่อยที่สองดอลเล่ม
ของเราก็มีนี่
หมดแล้ว
เทียนในนี้บ่มีบ่
ลืม
บ่แม่นเอาต้มซุปให้พระฉันแล้วบอ
<laughs> ต้มส้ม ต้มส้มใส่
ไม่ใช่ไอซาบูอยู่นั่นนะ
ไม่เมา
ไม่เดินผ่านไปผ่านมาหมามันก็เห่า
เอาเที่ยงก่อน
มันยายเอาให้อยู่ แต่ลืม
เอาเราเทียนไป
อันนี้ตั้ง
เออแบบนี้ล่ะ แบบนี้ล่ะ เออจังซี่แหละ นอนกินอย่างเดียว ไม่ต้องเหนื่อยเลย
นอนกิน
เราทำงานแหละบอกทำงานมันแบบนี้
<laughs> ผมก็รับมุกอยู่เลย
แล้วเราเอาเอาเทียนตั้งบนพาน
เอาเหนียว
เทียบ
เทียน
จาน
มาน้อยหายบอก
อืม
มันไปเดินเที่ยวมั้ง
เรื่องค่อยข้างบนเนี่ย
ไฟแช็ก เมื่อกี้อยู่ไหน
ต้มซุปให้พระฉันนะ นี่
นั่นไงบอกพี่ยาม
ยาม
นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วชาบูชาบูเออวิ่งมาแล้ววิ่งจากบ้านโน้นมา
โอ้ยลูกไปไหนมา ลูกไปไหนมาลูกโอ้ยรู้จักด้วยพระมา
อันนี้
ไอ้กลับ
จะบอกว่าหมาหาย มาแล้วแน่เขาไหว้เขาไหว้
ไปใส่ชุดเร็ว
เขารู้จัก
นู่นมันแอบอยู่นู่น
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนพระอาจารย์มาลูก
แม่ไปใส่ชุดให้มันแน่
ไม่บ้านที่หมาเห่าแล้ว
ไปใส่ชุดให้มันหน่อย
หมาน้อยเออหมาน้อยเหมือนกัน
สีแดงนะ ข้างในนี่
เขาไปผสมพันธุ์อยู่เทียบ
ป้ามานี่ป้า
เข้าไปไหว้ข้างในนั่นไง
ยิน แต่รองเท้าได้มันร้อน
ร้อน
คิดเลย
คนถือนี่นี่ไม่ได้ใส่นี่
ป้าขอน้ำเปล่าขวดหนึ่ง
น้ำเปล่าน้ำเปล่าข้างในครับ
สัพเพกาเมจารุเปคิริสิขารทเตจันทลิเกวิมาเนทีเประเทจะคาเมตรุวนาสหเลเคหะวัตุมิเกเตภุมมาชยันตุเทวาชละทละวิสเมยคคันทัพพนาคาเตทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันโตธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตาธัมมัสสวนกาโล
ห้องครัว
อายัมภทันตา วานะโม นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ